สินค้านี้ขายมานานหรือยังอะ ถามพี่หมี
หนึ่งสองสาม คือพี่หมินนั่นเอง
เพราะของฉันเนี่ย original ค่ะมะขามอบบ๊วย
มีมะขามด้วยใช่ไหม
มีมะขามมีมะขาม มีมะขามก็เห็นพี่มิ้นโหวตพี่บีมก็เลยโหวตตาม
อร่อยด้วย
อืมตัวนี้มันครบรสไง
ครบรสครบที่กินเนี่ยขายนานยัง
ขายมาสักพักแล้ว ก็ขายมาสักพักแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel jeedjard Official ของเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็มีรายการใหม่มาฝากทุกคนกันนะคะ ก็คือรายการหนูจี๊ดขอเล่น ดูจากสมาชิกที่เพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าเราต้องมาเล่นเกมสนุกๆกันแน่นอนนะคะ และสำหรับเกมแรกในวันนี้เนาะก็คือเกมพักนี้เคี้ยวอะไร ปกติเวลาทุกคนไปทำงานเนี่ยมันก็จะมีแบบพักเที่ยงพักตอนบ่ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็อาจจะแบบเบื่อๆแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยต้องหาอะไรกิน ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มความสนุกให้กับพักนี้ด้วยเกมนี้กันค่ะ ไปดูกติกากันเลย โอเคทุกคนฟังกติกามาเรียบร้อยเล่นง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมารู้จักสมาชิกของเราในวันนี้กันก่อน เริ่มที่พี่หมีเลย
บะหมี่ครับ
มิ้นจ้า
บีมค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรอบแรกกันเลยทุกคน กินได้เลย มีจับด้วย
อืมตายแล้วยังอ่ะ
ลืมตาได้ เราจะจับเวลา2 นาทีนะคะ
อืมสินค้าที่พี่มิ้นกินมีบ๊วยไหม
มีบ๊วย
มีบ๊วย
อืม
อ่าโอเคพี่มิ้นก็ถามต่อ
สินค้านี้มีแพคเกจจิ้งกี่แบบอะ
น่าจะมีสองแบบเลยทั้งแบบซองทั้งกระปุก
อืม
อืม
สินค้านี้มีรสหวานไหม
อืมมันเป็นหวานอมเปรี้ยวนะ
อืม
ถ้าเราถามคำถามตรงไปเลยมันก็จะง่ายไปเราก็จะต้องแบบ
ไม่ได้มัน ก็จะชัด
สินค้านี้ขายมานานหรือยังอะ ถามพี่หมี
มัน ก็ขายมาสักพักแล้วอืมขายมาสักพักแล้วแหละเออใช่ใช่ใช่
เออ
อ่างั้นถามพี่บีมว่าไอ ตัวที่พี่บีมกินเนี่ย มันคุกผงบ๊วยไหม
คุกผงบวยนะ
อืม
หมดเวลาแล
อ่าโอเคหมดเว้ลา
ว
ยังไม่รู้เลย ยากอ่ะอ่ะงั้น
อ่า
ทาย
โหวตโหวตโหวต
ใครคือตัวจี๊ด
หนึ่งสองสาม พี่มินโหวตจ้ะ
เอาใหม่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 
ใครคือตัวจี๊ดหนึ่งสองสาม ทำไมทุกคนถึงคิดว่าพี่หมีเป็นนะ
ก็ดูจากอันที่บอกว่าขายมาสักพักแล้ว
แล้วพี่บีมอ่ะ
เหมือนกันเลยเพราะว่าอันที่พี่ชิมมามันเพิ่งมา
ฮะแต่ที่พี่ชิมทำไมนะ
เพิ่งเริ่มมี
อ่ะเหรอ
อ่ะทำไมพี่หมีและพี่มิน
ฟังแล้วน่าจะไม่เหมือนกัน
อ่า
คนที่กินสินค้าไม่เหมือนคนอื่นนะคะก็คือพี่มินนั่นเอง
พี่มินรู้อยู่แล้วว่าพี่น่ะเป็น spy พี่มินรู้จากคำตอบบีมกับคำตอบพี่หมี
อุตส่าห์ต่อให้แบบว่า
พี่มินจะแกล้งพี่หมีทำไม
กักกักเออ
ก็สักพักก็ถูกแล้วมันก็มีมาตั้งแต่
พอบอกว่าสักพักก็รู้เลยบวยอกบวยแน่นอน เพราะของฉันเนี่ย original ค่ะมะขามอบบ๊วย
เพราะพี่มินถามไง
นี่พี่หมีนึกว่าพี่หมีเป็น spy เนี่ยเพราะว่าก็พี่หมีเขาชี้แสดงว่าอ๋อ
หรือพี่มินก็ได้ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เพราะถ้าแบบว่าเป็นอาขาอมบวยอาจจะบอกว่ากินมันออกมานานแล้วอะไรอย่างนี้ไงเออ
อ๋อแต่พี่
แบบว่าตั้งคือจริงๆตั้งใจตอบกักๆว่าเออสักพักแล้ว
ก็สำหรับในรอบนี้นะคะพี่มินไม่โดนจับได้เนาะแล้วก็ทายถูกด้วยก็เลยได้ไปทั้งหมด2แต้มเย้ หลับตาหลับตาหลับตา
อืม
อืม
โอเคค่ะ
อ่า อ่า
อาจจะแบบกินแล้วก็ยังเข้าใจสินค้าผิดตัว
ถ้างั้นเราเริ่มจับเวลา2นาที
ถามบีมว่าสินค้าตัวนี้มีรสเผ็ดใช่ไหม
มี เผ็ดด้วยอย่างอื่นด้วย
อื
อื
ม
ม
ถามน้องมีว่าสินค้าตัวเนี้ยมีมะขามด้วยใช่ไหม
ปกติของ Jeedjard มันก็มีมะขามอยู่แล้วเป็นส่วนประกอบหลักอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ที่กินเข้าไปมีมะขามมีมะขาม
อื
มีมะขาม
ม
ถามพี่มินว่าสินค้าตัวนี้ มันเคลือบน้ำตาลไหมข้างนอก
เคลือบสิเคลือบเคลือบอยู่แล้ว อืมต่อไป
เหลืออีก40วินะคะ
โอ้เลย 40 วิ ถามบีมว่าสินค้าตัวนี้ใส่มะขามเยอะไหม
ตัวนี้ ไม่น่าเกิน75%
อืม
ถามพี่มินว่าอันเนี้ยนอกจากมะขามแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหม
มีน้ำตาลไง มีน้ำตาลอืม
หมดเวลาค่ะ
อุ้ย
ยังไม่รู้เลย
เรามาโหวตกันทุกคนคิดว่าใครที่เป็นตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ไม่เหมือนกันเลย
โหวตไม่เหมือนกันเลย
เราจะตัดสินยังไงอะ
หนึ่งสองสาม ทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นพี่บีม
ก็ไอ้มินบทพี่บีก็เลยบทตาม
คุณไม่มีจุดยืนเลยอ่ะ คุณไร้จุดยืนมากอ่ะพี่มีนทำไมโหวตพี่บีม
คิดว่าจากที่บอกว่ามีมะขามไม่เกิน75%
คือจังหวะเนี้ยคิดว่าคนที่กินอ่ะก็อาจจะแยกสินค้าตัวเองไม่ออก เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นตัวจี๊ดเนี่ยคือพี่มีน
เอา
เออว่าแล้ว เพราะว่า พี่จะชงให้เป็นมะขาม
อะไร
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกินคืออะไร
รู้
ก็คือ
มะขามห้ารสไง
ถูกต้องแล้วคุณรู้ไหมสิ่งที่คุณกินคืออะไร
ก็คนอื่นกินบ๊วยห้ารส
บวยห้ารส
แล้วพี่บีมรู้ไหม
บ๊วย
แล้วทำไมพี่บีมบอกมีมะขาม75%
ห้ารส ไม่น่าเกิน75%ก็มั่วไปก่อน
ได้ด้วยเหรอ
ให้งง ให้คิดว่าเป็นมะขาม
ฉันอะคิดว่าบีมอะกินมะขามแล้วพี่หมีอะกินเหมือนฉัน
เออ โคตรฮา
ก็ฉันบอกแล้วว่ามีมะขาม
แต่พี่หมีพูดว่ามีมะขามไง
ที่กินเข้าไปมีมะขาม
เออว่ะ
เราก็นึกว่าเอ๊ะสงสัยอันเนี้ยได้บ๊วยเหมือนกันแต่ว่าให้มันเฮ้ยเขาบอกมีมะขามต้องเป็นมะขามแน่เลยอะไรเงี้ย
เอาพี่บีมาบอกด้วยดิ
สรุปก็พี่หมีไม่โดนจับได้แล้วก็ทายสินค้าถูกก็ได้ไป2คะแนน
เหลืออีกกี่ข้อค่ะ
เหลืออีกหนึ่งรอบ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะใครที่ยังไม่มีคะแนนก็ <laughs> ตั้งใจเล่นด่วนโอเคหลับตา
ลืมตานะ
ทุกคนแบบล้ำลึกมาก
ไม่ค่อยแน่ใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ว่าที่กินคืออะไร
ขอเก็บจานก่อนนะ
กินแล้ว
อันที่กินทำมาจากมะขามหรือเปล่า
ไม่ใช่ อืม
อืม
อันที่กินมีรสเผ็ดใช่ไหม
มีเผ็ดด้วยหวานด้วย
อืม อืม
เปรี้ยวด้วย
อ
อ
ครบรสืเลืย
ม
ม
อร่อยด้วย
อืมตัวนี้มันครบรสไง
ครบรสครบรส
เออ
ตัวที่กินมีสีอะไร
แต่ไม่เห็นสี
คิดว่าน่าจะสีอะไร
คิดว่า
ออกชมพูแดงๆหรืออะไรประมาณนี้ไหม
อ่า
อ่าอืมตัวที่กินเนี่ยขายนานยัง
ไม่นานเพิ่งขาย ขายมาสักพักแล้ว
เอาอีกแล้ว
ก็ขายมาสักพักแล้ว
ตอบกลางๆตอบ
อ่ะนี่คือกี่
ไม่นานไม่
กลาง
เดือน
นานขายไม่นานไม่เกิน1 ปี
ๆอืม
อื ม
เป็นระยะเวลาที่กว้างมาก
สินค้าตัวนี้มีผงบ๊วยไหม
มาค่ะ
อ
คลุกผืงบ๊วยไหม
ม
คิดนานนะเราอะ
มีบวยนิดนึง
เรามีไป
อืม
โอ้หมดเวลาแล้ว
อ่า
ไม่แน่ใจด้วยว่าที่กินเข้าไปเอง
ไม่แน่ใจ คืออะไร
ใช่ใช่
ตัวไหน
ไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองกินกันไหน
อืม
ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อน
อ่ะบท
หนึ่งสองสาม เอ้ยเอกฉันท์อยู่นะก็คนที่เป็นก็คือพี่บีมค่ะ
อ่า
เย้
โอ้ รู้ได้ไงเนี่ย
ตัวจี๊ดของเราคิดว่าคนอื่นกินอะไรคะ
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่แซ่บบวย
เอาพี่มีกินแซ่บพริกแล้วพี่มีกินแซ่บบวยกับพี่มิ้นอ่ะ
มีกินแซ่บวย
พี่มีกินแซ่บบวยใช่
ไม่รู้เหรอ
นึกว่ากินแซ่บพริก
พี่มิ้นอะกินแซ่บบ๊วยกินรู้ว่ากินแซ่บบ๊วย
แกคิดว่ากินแซ่บพริกได้ไงไม่มีผงข้างไม่มีแบบเกล็ด
ไม่รู้มันแบบหลับตากินไงมันเดาไม่ออกแต่คิดว่าพี่บีมกินแซ่บบวย
พอพี่บีมตอบว่ามีบวย
เอาพี่บีมบอกว่ามีบวยไง
มีบวยนิดนึง
ไม่ที่คิดว่าบีมตอบว่าบีบวยนิดนึงอะ เราไม่เชื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนมะขามข้อเมื่อกี้สินค้าตัวนี้ใส่มะขามเยอะไหม
เออคิดนาน
ไม่น่าเกิน75%
แล้วแบบคิดนานแล้วบอกนิดนึงแสดงว่าแบบนี้ต้องไม่มีไอ้และไอ้นี่ถามว่ามีบวยไหมแสดงว่ามันอาจจะกินบวยอยู่หรือเปล่าก็เลยคิดว่ามี
ไม่มีแน่เลย
คือคิดเราแค้น
คือกินว่ากินแซ่บพริกแล้วเห็นเขาบอกมีบวยอ่ะกินแซ่บบวย
ถ้างั้นสรุปในรอบสุดท้ายนะคะก็พี่บีมได้ไป1คะแนนพี่มีกับพี่มิ้นได้ไปอีก1คะแนน เพราะฉะนั้นผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือมี2คนเป็นพี่มิ้นกับพี่หมีได้คะแนนเท่ากัน
เย้
ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจเอาเกมนี้นะคะไปเล่นระหว่างพักเอ้ยสนุกสนุกเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นดูเล่นง่ายๆกติกาแบบชิวๆยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะว่า EP หน้าเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมอะไรกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย